สอนคอมโบและเทคนิคสุดพิเศษของเทนภายใน สองนาทีมีอะไรบ้างมากันครับ ขอเริ่มจากเจาะลึกการสร้างความเสียหายจริงของ Ultimate Skill ครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่า Ultimate Skill ของเทนจะสร้างความเสียหายเป็น True Damage ที่ทะลุโล่ทะลุเกราะทุกอย่าง ซึ่งเหมาะอย่างมากกับการมาใช้แก้ทางฮีโร่ที่มีโล่หนาครับ
โคตรไทยเหรอ
โดยความแรงของความเสียหายจริงนั้นจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของเทน ส่งผลให้ถ้ายิ่งเทนมีเลือดเยอะก็ยิ่งสร้างความเสียหายจริงแรงขึ้น และสามารถแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์จากการใส่ไอเทมตายเกิดได้อีกด้วยนะครับ
เลิศนะ
นอกจากนี้ในระหว่างที่เทนใช้ Ultimate Skill เทนจะอยู่ในสถานะต้าน ซี ซี ซึ่งเหมาะอย่างมากกับการมาใช้รับ ซี ซี อย่าง Ultimate Skill ยกพื้นลาวาของลัมเบอร์ หรือ Ultimate Skill แปลงร่างของอาญาก็กัน ซี ซี การแปลงร่างได้หมดนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในระหว่างการใช้ Ultimate Skill นอกจากการ ซี ซี แล้ว เทนจะได้รับความเสียหายเบาลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าหากนำไปรวมกับความสามารถของสกิลตัวเด้งเลือดพร้อมกับลดความเสียหายตอนเลือดน้อย จะลดความเสียหายรวมได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยิ่งหากใช้ร่วมกับสกิล Challenger อย่างวีคด้วยแล้ว จะลดความเสียหายลงได้สูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
โคตรโคตรถึก
สำหรับการคอมโบของเทนนั้นก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ เริ่มจากการกดสกิลหนึ่งพุ่ง stun กดสกิลสองยก stun และกด Ultimate Skill ฟาดดาบแบบนี้ครับ ไปต่อกรณีดักพุ่ม เพื่อนๆสามารถเปิดด้วยการกดสกิลสองยก stun กดสกิลหนึ่งผลักเข้าป้อม และกด Ultimate Skill ฟาดดาบแบบนี้ครับ หมายเหตุเทนมีสกิลติดตัวที่หลังจากการใช้สกิลเทนจะโจมตีแรงขึ้น ส่งผลให้การคอมโบที่ทำให้เทนสร้างความเสียหายได้สูงสุดจะนำให้กดสกิลสลับกับการโจมตีปกติทุกครั้ง ซึ่งจะสามารถสร้าง damage ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
รับทราบงับ
สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการใช้ flicker ของเทนครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิลสองแล้ว flicker และต่อด้วยใช้สกิลหนึ่งผลักแบบนี้ หรือว่าจะใช้สกิลหนึ่งแล้ว flicker เพื่อเพิ่มระยะแบบไหนก็เป็นเทคนิคโคตรโหดโคตรโกงครับ
อันนี้ดีจดแป๊บ
มาเล่นเทนกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ